ยังเถอะ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
ซื้อเนื้อมาสดๆเครื่องโหลพี่น้องเบิ่งดูค่ะเนื้อติดมันมื้อนี้บ่ได้กินดิบเด้อค่ะพี่น้องสาวเฉิมสิกินสุกมื้อนี้สิคั่วนัวๆเนาะค่ะกับแจ่วเพี้ยขมๆซะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บซะดอกค่ะ อืมเนื้อติดมันแต่ว่าเอาส่วนที่ว่าเป็นเนื้อหลายกว่าเนาะค่ะ มึงดูพุ่นน่ะเราต้องซอยข้างนี้เอามันไปน้ำทุกชิ้นมันค่อยนุ่มดีอ๋อเนื้องามอีหลีดิแต่ละมือ พุ่นน่ะพี่น้องมึงดู เขาก็ซอยแบบนี้ล่ะจุก็ได้เด้เนี่ยค่ะแซ่บเนื้อแบบนี้เนื้อติดมีดนี่พลอย อืม เขาก็ซอยแล้วเขาก็ขัวนะค่ะบ่ลวกเด้ตะกี้คนเอตะกี้เพิ่นจุ่มถกซุมื้อนี้ขัวเอาสาวเสริมขัวใส่น้ำปลากับชูรสหน่อยนึงแล้วเขาก็มาแต่งแจ่วเพียไปนะค่ะ เดี๋ยวซอยกันนะค่ะ เติมซอยเนื้อเรียบร้อยแล้วนะค่ะสิแต่งแจ่วเพียไปก่อนบัดเฮาไปขัวมาปุ๊บแล้วเฮาค่อยสิได้หยังก็ กินฮ้อนๆเนาะค่ะ แจ่วเพียก็ใส่นี่แหละค่ะ ชูรสลงไป พริกผงข้าวคั่วนะค่ะ พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วด้วย ข้าวคั่วหอมค่ะคั่วเองทุกมื้อเอาคั่วเองทุกมื้อซะคั่วเองตลอด แล้วก็น้ำปลาเนาะ นี่แหละแจ่วขุ่นๆจังซี่ล่ะ อืม อืม ค่อยกัดบักพริกสดใส่อีกน้ำค่ะ เอาซีมเบิ่งดูบัดนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราใส่หอมกัน หอมป้อมต้นหอมหอมเปรย์ค่ะใส่ในเจียวไปน้ำ เจียวเพียคักขมดี เติมดีลงไปอีกนะใส่เพียหน่อยๆแล้วเติมดีลงไปอีกกับน้ำลาบเนาะ อืมมันดูพี่น้องพูนะพูนะพูนะ เบิ้งขอซีมจะคำนี่เด้อ เดี๋ยว อืม ว่าสิซอยต้นน้อยๆกินตอนใหญ่บ่เป็นมาบัดเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูค่ะสิจุคำหนึ่ง จุคำหนึ่งก่อนแล้วค่อยสิไปลวก อดบ่ได้ค่ะอืม ช้ำๆ อืมอืมพริก อืมไปอืมลวกยังไง เอาเนี่ย หยุ่มใต้หม้อ
ดอกนี้ปะ
หืม มีไฟอยู่บ้านเนาะ
มีอยู่
นะ นี่เขาคั่วแบบนี้เอาเด้อค่ะอืม มาพี่น้องนัวๆโอ้ยฮ้อนแท้ น้ำนัวเพิ่นกัดใส่นี่เลยโอ้ยเนื้อ เนื้อโคตรพลอยแล้วมื้อนะค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง อืมมามาพี่น้องตะเนื้อละลากกับนัวล่ะคันยำเสริมครัวเฮ็ดจังได๋ให้นัวกับใส่ผงชูรส อืม แซ่บ อืม อืม เบิ่งแจ่วเพี้ย ขมๆ ต้องจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่จังซี่เนาะหาแนวมาดันกัน ไปยังมาดันเดียว อืม โอ้ นี่ก็ไปตะเบิง พี่น้อง สิได้แซ่บๆนำกันเนาะค่ะมาค่ะสีบ่แดงเด้อเพราะว่าเนื้อขัวทิมเข่ากับ <laughs> เฟียทิมเข่าไม่ป้าแน่กินเนื้อในดอกกับบ่เป็น อืม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวเช้านำกันมื้อเนี่ย
สวัสดีครับ
อืมอันนี้ออก
อืม ทำมันใหญ่อีกแล้ว อืม
<laughs> อืม แซ่บ อืม จะเปลี่ยนแซ่บ อืม ซื้อแต่งขอบ เพิ่นปลูก
หวานเยอะ
อันนี้ดิ ผู้เพิ่นดูเพิ่นมัน น้อยขอดน้อยหยังเพิ่นก็เล็มมาขายเนี่ยได้เงินตื้มกันไปอีกราคาไหนราคาปุ๋ยคืน ผู้ลังสวนเพิ่นเอาทิมเด้ บัดนี้พอมันเป็นข้างมันน่ะ เนี่ยก็เหลืองเออเฮ้อเต็มต้นอยู่เนาะเสียดาย ยังไงเขาก็เก็บลงมืออยู่น่ะ อืม ครับพี่น้องอืม พริกค่ะ ไอ้ต้นต้นยางนะข่อยนะ อืม ตอนนั้นก่อนป๊อปเป็นอย่างพลอย อืม ผักกระเดายังไม่เห็นป้งมา นี่นะ แต่ว่าอยู่ตลาดก็บ่อึดดอก เพราะมันบ่มีตลาดเลยไปตลาด อืม นี่พี่น้อง หัวกระดอก สดน้ำกัน อืมปูมาละ ดึงให้นะ คนหักกันมั้ง อืม มาได้เดมาปีนั้นลูกเนาะคือฝุ่น อืม เนื้ออ่อน อืมอืม ไก่ ไข่มันจุกับแซ่บ ได้แล้วครับ เนาะ มา มาด้านนี้
เอาเยอะตรงนี้
อืม อยากตักน้ำไม่ป้า เก่งมากเลย อืมหอม อืม เนี่ย พายกระดาษ
ต้องไปเหรอ
ไม่ได้ลงไปบ้างไปนะ ให้ลอยออก
ไปเลย ว่าบอกสี่ให้เบิ่งนะ
อืม เขาแล้วก็ไปรับมึงอีกเนี่ย แล้วเดี๋ยวมาเติมกัน ถึงออกมาหลายมันก็ไม่วิแววอ่ะ พอได้เบิ่งหน้าพี่น้อง บางทีเขาก็หลงยิ้มโดยบ่รู้ตัวเด้ มองหน้าลูกหน้าหลานไป
ไม่มีมือ
ตอนนี้เฒ่าละเนาะ
เดี๋ยว เนาะ
อืม
ผ่านจะไปไหน
ว่ามันไปป้ามืออื่นป่ะ
บ้านจะเป็นไหนบ้าน
ครับ
บ้านจะเป็นไหนบ้าน
ไปเก็บเห็ดครับ ลูกจะไปเก็บเห็ดด้วยเหรอ ไม่ต้องไปนะทำปลาร้าเนาะ
อืม
<laughs> อืมครับ
พอดี
อืม
อืม
ขึ้นแบบฝันจะมือเนาะฮะ เอาออกเลยขวานมองหางนก
หางหางลม
หืม
หางเทิงหางลม
หางลม
ตามพด
ต้องมันเหมือนเหรอ
หางเทิงมัน
หางแพร่แบบนี้ น้ำจม ต้นแพร่บารมี
อืมอายุออกหลายที่สุดเขาเบิ่งเบิ่งนะ ปวดมองเลย
ม่วงเขียวเสวยเขาออกดอกแล้ว
อืมมันเยอะเลยงามละ คิดละ
ปลูกไปทั่วหมดพี่น้อง นี่ยังกินได้กับปลูกหมด อืม
แซ่บพอดี
อืม แซ่บ ต้นหอม กินแล้วเลือกเมื่อเขาเป็นติ๊บ อืม อืมอ่อนอ่อน มันหนาเราเก็บไปซื้อไม่เนาะ แม่มันเตรียมเนื้อขอดมา
หวานดีเนาะ
ยังเป็นหนามอยู่อ่อนๆ
ต้องกินอะไรบ้าง
อืม ยำกับว่าหำ
พ่อกินอะไร
โอ้พี่น้องอิ่ม เวลาเราจะกินข้าวสดจะบ่รู้ได้ว่าอัดลงไปเท่าใดบัดอิ่ม รู้ว่าแน่นเลยค่ะ อะไรเนาะค่ะมื้อนี้ซื้อเนื้อสดๆมาค่ะอยากกินจุ่มถกลวกจิ้มเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมื้อนี้แต่งแจ่วเพียวขมๆแล้วโอ้ยได้เนื้อแซ่บคักค่ะนี่เลยก็ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญฮักพี่น้องเด้อค่ะ